สวัสดีครับก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาพิมพ์แสงสุสันติ Channel นะครับวันนี้แพรวาเพิ่งนึกคอนเทนต์ได้นะคะ ก็คือทุกคนไม่ค่อยรู้จักแพรวาใช่ไหมที่ที่ผ่านมาที่วาลงคลิปทุกคลิปเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีใครรู้จักวางั้นวาขอแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภาพิมพ์แสงสุสันติ ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ อายุ สิบห้า ปี วันเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สอง สองห้าสี่แปด นะคะ ก็ เรียนอยู่โรงเรียนภาคอยู่โรงเรียนบ้านหรือไทยดอนเมืองนะคะ อยู่แถวถนนโสประภาค่ะ ก็คือว่าจะมี ไอ จี อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไอ จี จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ส่วน Facebook ก็จะอยู่ข้างนี้นะคะ เดี๋ยวแพรวาจะตัดต่อคลิปให้ดูนะคะ ว่าจะทำยังไงเนาะ แล้วก็ไม่ต้อง ห่วงด้วยนะคะว่า เออแพรวาเป็นคนยังไงนิสัยเป็นยังไงก็คือว่าเป็นคนที่ง่ายๆตรงตรงไปตรงมาไม่ไม่พูดร่ำทำเพลง คือถ้าวาคิดคอนเทนต์ออกวาก็จะถ่ายเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จไปหนึ่งวิชาเนาะ แต่ก็ มีวิชาที่สองก็คือวิชา math นะคะ วาเรียนสายเกี่ยวกับคณิตอังกฤษ แล้วซึ่ง อันนี้ math ของ ครูอีกคนนึง ซึ่งเขาทำเป็นใบงานนะคะ ไม่มีคลิปเลย ใบงานก็ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่รอทำนะคะ แต่ว่าว่าจะให้คุณอภิญญาสุขสารหรือคุณแม่ของแพรวานะคะ คือคุณแม่หนูก็จะเรียกว่าเดี๋ยวจะให้มาม่าเนี่ยสอนการบ้านนะคะ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้ครูหรือไม่ก็รอส่งวันเปิดเรียนนะจ๊ะ อ่ะ ถ้าทุกคนอย่าล้อกันนะคะ ว่า คนคนนู้นคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่ของใครอะไรอย่างนี้ แต่ที่ว่าแนะนำให้น่ะ ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าเผื่อจะอยากอยากจะรู้ว่าครอบครัววาเป็น ใครมาจากไหนยังไงนะคะ อันนี้คือห้องแพรวานะคะ ห้องธีมชมพูแบบวิงวาเรตนะคะ เดี๋ยวถ้าเอ่อถ้าออฟฟิศสร้างเสร็จเดี๋ยววาจะ รีโนเวทห้องใหม่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยววาจะถ่ายคลิป แต่ว่าวาจะตัดต่อคลิปเป็นแบบคลิปใหม่ เป็นคลิปในช่วงไหนก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือขอให้มีกล้องถ่ายคลิปมาถ่ายปุ๊บ แล้ววาจะได้ตัดต่อง่ายๆ แล้วก็เอาลง YouTube จะได้เห็นกันไปเลยว่าการทำห้องที่แท้ทรูมันคือนานเวอร์มากแม่ คือไม่ใช่ครึ่งวันเสร็จนะ ไม่ใช่นะ คือ เต็มวันอะกว่าจะเสร็จ ตู้เตอร์กว่าจะ ย้ายนู่นนี่นั่น ทำจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นโคตรข้างเยอะนะจ๊ะ อ่ะว่าแนะนำคนในครอบครัวนะคะ คนแรกก็คือ วาแนะนำไปแล้วเนาะคนที่สองก็คือใครเนอร์รู้ไหมคะ คุณย่าของวาเอง คุณย่าของแพรวาชื่อว่านางสมศรีแสนสุขสันติ หรือวาจะเรียกว่าย่าจ๋านะคะ อายุหกสิบกว่า ไม่รู้ว่าหกสิบเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆคือหกสิบกว่า แล้วก็คนที่สามนะคะ คือ เอ้ย อภิญญาพูดไปแล้วเนาะ แพรวาอภิญญาไปแล้ว เมื่อกี้คนที่สามก็คือย่า คนที่สี่คือนางสาวจารุวรรณแสนสุขสันติ เป็นอาของวานะคะ วาเรียกว่าอาขวัญ แล้วก็คนที่ห้านะคะ คือนายเลวัฒน์แสนสุขสันติ ชื่อเล่นชื่อว่าหนึ่งอายุสี่สิบ กว่าปีนะคะ ส่วนอาขวัญนี่เพิ่งอายุสี่สิบ ใช่เพิ่งสี่สิบหรือไม่ก็สี่สิบเอ็ดแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่หกก็คือคุณนายทองดีแสนสุสันตินะครับ ชื่อว่าชื่อเล่นชื่อว่าคุณเปียกนะคะ แต่ว่าวาชอบเรียกว่าปู่จ๋านะคะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือแก่กว่า นิดนึง เขาเป็นย่าไอ้เป็นปู่อะเนาะเป็นปู่ก็ต้องแก่ ถ้าไม่ใช่ปู่มันจะแก่แล้วใช่ไหมล่ะอะไรอย่างนี้ อ่ามีพี่ชายว่าอย่างอ่ะคนที่เจ็ดก็คือนายชัยทัศน์แสนสุขสันติ ชื่อเล่นชื่อว่าออแกนครับ เป็นพี่ชายสุดรักของแพรวาเอง อายุ วาห่างกับพี่แกนหนึ่งปี วาสิบห้าพี่แกนสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยแหละประมาณเนี้ย เขาเกิดวันที่หกมกราคม นะคะ แต่ไม่รู้ว่าพศอะไร แต่ที่รู้รู้รู้แต่พศตัวเองนะจ๊ะบายบาย ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ระหว่างนี้แพรวาขอลองตัดต่อคลิปสักหนึ่งนาทีหรือสิบนาทีก็พอนะจ๊ะ เดี๋ยวแพรวาจะเอาลง YouTube เร็วๆนี้นะคะ ในวันนี้จะมีคลิปหนึ่งคลิปที่จะลงไปใน YouTube ในช่วงนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแพรวาจะ พิมพ์ว่าชื่อช่องว่าอะไร แล้วก็เข้ามาติดตามให้เยอะๆนะคะ บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ